ค่ะ ขอเตือนก่อนนะคะ เด็กอายุไม่ถึง 18 ปีกรุณากดออกไปค่ะ กดค่ะ กดสิคะ กดอายุถึงค่อยแวะมาใหม่นะคะ บ๊ายบาย
คงเหมือนดังลมมาที่มันไม่ใช่ปลายดี ถึงจะคล้ายแต่ก็ไม่ใช่
Banker 6 แต้ม Player 0 แต้ม
ต่อให้ใกล้เธอเท่าไรฉันก็ไม่ใช่แฟนอยู่ดีถึงจะคล้ายแต่ก็เป็นได้แค่นี้
Banker ชนะ เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ
ไม่ใช่เหตุผลว่าเธอใกล้เธอเท่าไร
อีกนิดนึง
ไม่ใช่เหตุผลว่าเธอรักมากแค่ไหน มีเพียงเหตุผลเดียวคือฉันนั้นไม่ใช่คนที่ไม่ใช่ก็เป็นได้แค่นี้
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพร่ำเพรื่อยังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งฉันไป
Banker 4 แต้ม Player 9 แต้ม Player ชนะ
เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน
เริ่มการวางเดิมพัน
ยังอ่านมันทุกข้อความเหมือนตอนจบ
เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
โอ้
จะรู้จริงๆว่าขาดเธอไป
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ฉันคิดถึงฉันคิดถึงให้ทำยังไงฉันคิดถึงฉันคิดถึงจริงๆเข้าใจบ้างไหม
Banker 0 แต้ม Player 0 แต้ม เสมอ
จะรู้จริงๆว่าขาดเธอไป ไม่ได้ ฉันคิดถึงฉันคิดถึงให้ทำยังไงฉันคิดถึงฉันคิดถึงจริงๆเข้าใจบ้างไหม
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
Player has 9.
Banker 9 แต้ม Player 9 แต้ม เสมอ
ฉันคิดถึงฉันคิดถึงให้ทำยังไงฉันคิดถึงฉันคิดถึงจริงๆเข้าใจบ้างไหม
เริ่มการวางเดิมพัน ใกล้จะชนะแล้วค่ะ อีกนิดนึง สิ้นสุดการวางเดิมพัน
Player has 9.
Banker 3 แต้ม Player 9 แต้ม Player ชนะ เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me,
Banker 5 แต้ม Player 6 แต้ม Player ชนะ
you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're I know it breaks your heart. Moved to the
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
Pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop.
So baby, pull me closer
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older.
Banker 1แต้ม Player 0แต้ม Banker ชนะ
เหมือนดังลมมาก็ยังไม่ใช่ปลายดีถึงจะคล้ายแต่ก็ไม่ใช่ ต่อให้ใกล้เธอเท่าไรฉันก็ไม่ใช่แฟนดี
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
ไม่ใช่เหตุผลว่าจะใกล้เธอเท่าไร ไม่ใช่เหตุผลว่าจะรักมากแค่ไหน มีเพียงเหตุผลเดียวคือฉันนั้นไม่ใช่
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
คนที่ไม่ใช่ก็เป็นได้แค่นี้
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทั
Banker 7 แต้ม Player 7 แต้ม
ก จะพอแล้วก็พักดีกว่า
เสมอ
อย่าไปเสียน้ำตาอีกเลยถ้าเขาจะรักยืน
เริ่มการวางเดิมพัน
เฉยๆเขาก็รั
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
ก ถ้าเขาจะ รักไม่ต้องทักเขาก็ทักเหนื่อยพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปวิ่งตามคนที่เขา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ไม่เคยรัก
I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and 4 years no call.
Banker 1แต้ม Player 7แต้ม Player ชนะ
Can't stop. No, I can't stop.
So baby, pull me closer in the backseat of your Rover.